สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับ เอ้ยเบิ่งยังนี่ครับนี่ มาเด้อมาเด้อมาเก็บเห็ดกับสาวหน่อยบ่าวหมู เอ้ยเราคู่กันว่าสันว่า เอฟ ซี เอ้ยเอ้ย ถ่ายรูปให้จักบาทเนี่ยสาวหน่อย เอ้ยแต่มันงาม เอฟ ซี เอ้ยเอาบัดนี้สิ บ่ให้เสียเวลาแล้วเอาเห็ดแล้วครับ เออโชคดีโชคดี โอ้โอ้โอ้อันตรายเลยนี่ เอฟ ซี เอ้ย คันบ่ขยับนี่บ่าวหมูบ่เห็นเลยครับนี่มีสิทธิ์ได้ตอดกันเลยนี่ แมงเง่าครับหรือว่าสกอร์เปียนโอ้ยอันตรายอันตรายไปไปไปเขาบ่ตอดบ่าวหมูบ่าวหมูก็บ่เฮ็ดเขาหรอกครับเอาเห็ดต่อ เออออกคู่กันเลย เอฟ ซี ดอกหนึ่งบานดอกหนึ่งตูม บ่าวหมูเห็นเห็ดอยู่นี่สามดอกเด้ครับผม เอาตัวนี้ก่อนนี่เอาตัวคู่กัน เอ้ยเบิ่ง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  มันก็สิเว้าจังไดล่ะครับ เอฟ ซี มันขาวมันเนียน เบิ่งหมวกดอก โอ้โห โอ้ยแน่นครับเสียง อืมเบิ่งเบิ่ง ไป เอฟ ซี เอาอีกดอกนึงครับ เห็นอยู่ใกล้กันใส่ละเห็ด ใส่ละเท่านั้น ว่าเห็นไปสามดอก เอฟ ซี หาเห็ดบ่พอแล้วครับปัตตานี อยู่ไสเนาะ หลงทางดิปัตตานี เฮ้ย อยู่บ่ไกลกันนะว่างั้น หาเห็ดบ่พออีเลีย ว่าละตัว สิหลงทาง อืมเห็ดหาย อยู่ไสวะ โอ้นี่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  เห็นแล้วเห็นแล้ว มานี่ เอฟ ซี ใส่ต้นควายนี่ครับพี่สาวหน่อยมาพี่เจ้า จังสี่นี่แม่ เอฟ ซี ไอ้พอทีเดียวสามดอกจังสี่เนี่ย นี่ครับดอกที่สามเบิ่ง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 เห็นย้อนนี่ละนี่ เห็นย้อนห้อยนี่ครับเขากินเห็นบ่ครับนี่ห้อยกินห้อยหยังนี่เฮาซองมามันก็สะท้อนแสงครับ เอฟ ซี สะท้อนไฟเฮา เอาเลยครับบ่ให้เสียเวลา เห็ดปวกตาบเห็ดโค่นขาว ขึ้นไม้แท่งไม้ ออเดอร์มันนี่ก็ร้านเจ้าของแล้วครับ ให้เขาก่อนก็สิอวยเขากรีดยาง ส่วนสาวหน่อยทายเขาว่าเฮ้ยทายหลุดเขาว่า เขาได้แต่ดอกงามๆเขาว่าเขาทายแล้วเขาว่า บ่าวหมูทายผู้เดียวละตัวนี้ให้สาวหน่อยเป็นมือกล้องให้ อืม เอฟ ซี เอ้ย นี่แหละเขาว่าเห็ดขึ้นไม้แท่งไหม มันขาวมันงามครับเบิ่ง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 ใต้ดอก เออ เออ คือมันบ่มีที่ตีครับ ถ่ายรูปมันจักดอกรูปแม่สาวหน่อย เออเด็ดครับเด็ดมาบัดนี้ไปใส่อันตะกร้าครับมาเบิ่งมาเบิ่งเห็ดตะกร้ากับสาวหน่อย ว่าสาวหน่อยก็บ่หมูเป็นละหมานบ่มื้อนี้ สาวหน่อยจะไปเลี้ยงตินี่ฮะ
ไปเลี้ยงบ้าน สัตว์แตก
เอาไว้เขาอยู่ธรรมชาติซะ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เอฟ ซี โอ้ยอ่อนซ้อนเด้เอาไปซ้ำนี่แหละครับ